เราอยู่ในรายการครบเครื่องเรื่องชุมชนค่ะ
ค่ะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของโครงการบางบัวทองหนึ่งค่ะ
ที่เนี่ยมันมีของกินอะไรบ้าง
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปเลย หอมมากเลยสองอย่างเนี่ยราดข้าวอย่างเงี้ยค่ะสี่สิบเอง
บาทเอง
สิบบาท
หนูหิวน้ำมากตอนเนี้ย กาแฟโบราณ
โอ้ยโบราณจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะแซ่บค่ะ
โอ้ยโบราณแต่ยังแซ่บอยู่
อนุญาตพี่แอนนะคะช่วยแนะนำโครงการบางบัวทองหนึ่งให้หน่อย
ค่ะโครงการนี้ก็จะมีทั้งหมดหกสิบสองอาคารนะคะแล้วก็มีการส่งมอบการอยู่อาศัยให้กับลูกค้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสร็จแล้วก็จะมีผู้อยู่อาศัยโดยประมาณกว่า แปดพัน คนในโครงการนี้ค่ะที่เนี่ยก็จะเป็นทำเลทองของโครงการอยู่อาศัยในจังหวัดนนท์นะคะ
การแห่งชาติได้รณรงค์ให้เราได้รวมกลุ่มกันตั้งเป็นสหกรณ์บริการชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองจำกัดขึ้นมานะครับก็ได้ทำให้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่เข้มแข็งของชุมชน แล้วก็ทางการแห่งชาติก็ได้คัดเลือกให้เราเป็นผู้บริหารโครงการแบบบูรณาการของบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งมีศูนย์ day care ศูนย์ดูแลและฟื้นฟูผู้สูงอายุขึ้น
เราก็ไม่ได้ดูแลแต่ผู้สูงอายุอย่างเดียวเราก็จะดูแลในทุกช่วงวัยแต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีมากกว่า
การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงเราจะเต้นกันหน้าเดียวนะครับ ยับสองสามสี่ ยับ
เหนื่อยจริง
โหเหนื่อยแล้วดิครับ
เหนื่อยค่ะแต่ว่าสนุกมากหนูหิวแล้วอีกแล้ว
ชิมดอกไม้ปลอมเย้ย
แต่สวยมาก
เสร็จแล้วเราก็
ตักข้าว
ปรุงรส
อ๋อยัง
โบกมือทิพย์ค่ะโอ้พี่จงค่ะตรงนี้มีร้านรับซื้อของเก่าด้วยเหรอคะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ร้านซื้อของเก่าครับมันเป็นธนาคารขยะรีไซเคิลของสหกรณ์บริการชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งครับทางชุมชนก็นำขยะที่เก็บได้ตามถังขยะต่างๆมาขายให้กับพวกเราแล้วเราก็นำไปขายที่โรงขยะใหญ่เงินที่ได้จากการเก็บขยะ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าบาทเราก็ไปใช้ในกิจกรรมของชุมชน
ปกติแล้วเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยมันมีปัญหาในการที่จะทิ้งแค่ค่าจ้างเดือนหนึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่ละชุมชนใหญ่ตัดหญ้ามาเสร็จเราก็มาบ่มไว้ตรงนี้ก่อนลงไปประมาณชั้นหนึ่งก็ขี้วัวเท
มันจะไม่เหม็นหรอ
กินไม่มีปัญหา
อย่างลูกบ้านเนี่ยมีกว่า แปดพัน คนแล้วก็หกสิบกว่าตึกเนี้ยค่ะเขาสามารถที่จะนำไปใช้ได้ไหม
ได้เลยครับเพราะว่าที่เราทำชุมชนเราทำโครงการเราทำเพื่อสิ่งนี้เพราะว่าในชุมชนเราปกติเรามีต้นมงต้นไม้อะไรเยอะอยู่แล้วเนี่ยเวลาเราเก็บได้ที่พี่เขาก็จะใส่กระสอบไว้ชุมชนไหนที่ปลูก ต้นหญ้าต้นกะเพราต้นไม้ ผักอะไรต่างๆเนี่ยมาขอเราได้เราก็จะให้ให้เอาไปใช้ได้เลยก็เหมือนปุ๋ยหมักทั่วไปเอาไปโรยไปใส่ได้เลย
แล้วชมรมนี้มันมีอะไรบ้างคะคือหมายถึงว่าก็คือฝึกซ้อมกัน
ใช่ฝึกซ้อมสี่โมงถึงสองทุ่มหลังจากน้องเลิกเรียน
สมมติว่าเยาวชนในโครงการสนใจ มีเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีค่ะเรียนฟรี
ฟรีเลย
ค่ะที่เห็นเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ คนที่ขึ้นชกได้แล้ว
น่าลองไหมพี่อ้อม
เอาเลย วันนี้มาถึงนี่แล้วต้องลอง
ได้ค่ะ
ครับ
ครบเครื่องเรื่องชุมชน เย้